รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดลองพักสมองลองเข้ามาดู ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดอยากรู้ว่า ประหาร
ฉันไม่คิดเลย จะมาเห็นภาพแบบนี้ ไอ้ชายโฉดหญิงชั่ว จนลืมรักลูกรักผัว
น้ำใจแสนชั่วผัวเดียวไม่พอเฮ้ย รู้ว่าข้าเป็นคนเคิมง่าย
ตายแล้วเถอะ
หยุดก่อนท่านพี่ หยุดก่อน ถอยลงไปถอยลงไป น้องจะเตือนสติท่านพี่ให้
เตือนพี่ทำไม
ถ้าท่านพี่ฆ่าคนตายจำเอาไว้นะโทษของท่านพี่จะต้องโดน ปาเห็ด
ประหาร
ประหารนะ
ทำไมดูถูกกันอย่างนั้นล่ะ ไอ้เรื่องอย่างนี้เกือบทุกวันเลยนะเนี่ย
โอ้ ทุกวันเลย
ทุกวัน
เกือบทุกวัน
คืน
โอ้โห มันตั้งแต่วันจันทร์ยันวันอาทิตย์เนี่ย
จันทร์ก็เกือบอังคารก็เกือบพุธก็เกือบ
ทำไมเกือบอ่ะ ทำไมเกือบอ่ะ ไม่ท่านพี่ไม่ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดเลย
เฮ้ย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 ออกมาก่อน ลุง
ลากเขาไปทำไมอ่ะ
เดินแบบผู้สำเร็จ
เลชั่ว
ไม่ชอบไม่ชอบ รู้หมดแหละ แกเนี่ยตัวดี
นี่ถามจริงๆอ่ะ มาทำอะไรกันเนี่ย
เอามานั่งรอรถเมล์แล้วมั้ง
เขาเรียกว่าจีนมุงจีนมุงครับ
อะไรนะ
ก็คือเขามีไทยมุงแต่นี่เราคนจีนก็เรียกจีนมุงไง
อ๋อถ้าเราไปเล่นที่เขมร
เขมรมุง
สหรัฐ
แต่สหรัฐมุง
พอเถอะ
พอมุง
กระแทกทำไมนี่เดี๋ยวก็จะล้มเลยแค่ยืนเฉยๆก็เวียนหัวแล้ว ขยันกระแทกจริงๆเลยเอาละ แม่นางสิวเสี้ยน
สิวสิว
สิวสิวเห็นมันเต็มหน้าอยู่ เจ้าจะยอมรับสารภาพไหมว่าเจ้าน่ะคบชู้กับหมอเหลง
ไม่ก็ไม่ได้ทำอะไรผิดเลยท่านแม่
เจ้าเนี่ยทำให้ตระกูลตู้เขาเสื่อมเสียรับสารภาพมา
ไม่สารภาพค่ะไม่ได้ทำอะไรผิด
ได้ให้ความเป็นธรรมต่อข้าด้วยเถอะข้าถูกปรักปรำข้าถูกใส่ร้ายข้าถูกใส่ร้าย
แช่แช่แช่ หุบปาก มีเวลามาร้องเพลงอีก
ใช่
จะตายจะตาย
ยังมีเวลามาตลกอีกเหรอแหมพูดมาได้โดนปรักปรำ พวกเราเนี่ยเห็นหลักฐานคาเตียงขนาดนั้น
คาตา
ก็คาตามันนอนกอดกันอยู่บนเตียงอ่ะ
เออ
อ๋อนี่ทำให้ตระกูลตู้เขาเสียชื่อเสียงรู้ไหมตระกูลตู้เขาอาจจะมีชื่อเสียงอ่ะเขาเอาแผ่นซีดีมาแปะที่ตัวตั้งเท่าไหร่ฮะ
ใช่
แล้วเขาต้องร้อง
ไม่ใช่ตู้ดิเลก
ที่พูด
คนละตู้แล้วแม่นาง
มันจะดูหน้าเกรงขามนะถ้าเธอไม่ได้ติดเล่นตลกเนี่ย
ไม่ตลกก็ได้เห็นคาตาค่ะท่านมันเป็นชู้มันนอนกอดกันบนเตียงหลักฐานตำตา
จริงด้วยค่ะบัตรสีบัตรเถลิงสุดๆอะ
ดีมาก
เห็นกับเขาด้วยเลยเสี่ยวช่วย
เปล่าค่ะนายใหญ่เล่าให้ฟังค่ะ
แหมหล่อนนายว่าที่ข้าพอจริงๆนะยะ
แกว่าใคร
อ๋อใช่ใช่ใช่ จะทำอะไรก็รีบทำจะตัดสินก็รีบตัดสินเลยไอ้ชาวบ้านชาวเมืองเนี่ยเห็นไหมชาวบ้านชาวช่องเขามามุงดูกันเต็มหมดเลย
ท่านแม่เดี๋ยวไหน
ฮะ ฮะ
มีใครมีแต่พวกเรา
นี่ไงไม่เห็นเหรอ
ใครอ่ะ
นี่
นี่ไม่มีใครเห็นเลยมุงเต็มเนี่ย
ไม่มี
ไปใหญ่แล้ว
เราจะเห็นได้ไงอะ
มี
อ้าวไป
แม่หลอนเหรอคะ
เขายืนอยู่ข้างนอกดูกัน
อยู่ข้างนอกเว้ย
เอาละ ไม่ต้องพูดมาก
ไอ้ตระกูลใหญ่โตของอัวเนี่ยนะจะต้องมามีมนทินเพราะลือคนเดียวเลยนางสิวสิว
ท่านแม่
ใช่
ท่านแม่ก็ข้าบอกว่าข้าไม่ได้ทำผิดทำไมท่านแม่ไม่เชื่อข้า
ไม่ต้องพูดมาก
หุบปากเอาเถอะรีบตัดสินเลยว่าเป็นยังไงอายชาวบ้านชาวช่องตระกูลใหญ่โตตระกูลตู้จะต้องมามีมนทินเพราะลือคนเดียวนางสิวสิว
ท่านแม่ก็ข้าบอกแล้วไงว่าข้าไม่ได้ผิดทำไมไม่เชื่อข้าบ้าง
พูดแต่ปากลือมีหลักฐานอะไรมายืนยันว่าลือไม่ได้ทำผิด
เงียบ เงียบ
มีไหม
ทำไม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 มี เห็นไหมไม่มีหารือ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 เว้ย
โอ้ย ฮัลโหลฮัลโหลอะไรแล้วจะพูดแล้วก็พูดไป
ท่านพี่น้องเป็นคนดีกับพี่อยู่นะ
พระเจ้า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 
ไม่ต้องไปเล่นกับเขา
ถ้าเจ้าไม่ยอมรับสารภาพแล้วก็แม่นางสิวสิวข้าจะตัดหัวของชายชูเจ้าเดี๋ยวนี้
อย่าทำนะ อย่าทำท่านหมอพี่หมอไม่สมควรตาย
อย่ายอมรับสารภาพ เธอไม่ใช่คนผิดฉันยอมตายเพื่อรักษาเกียรติของเธอ
เห็นไหม ปกป้องกันดูแลเป็นห่วงกันมันเป็นชู้กันจริงๆค่ะท่านพี่
กระเสี่ยมจริงๆเฮีย
ไม่คิดเลยว่าแกจะเป็นคนแบบนี้ ท้ายแล้วแกก็ปกป้องกันออกตัวแทนกันหญิงชั่วชายชน
เอาละ ถึงเวลาแล้วจะยอมรับสารภาพไหม ถ้าเจ้ายอมรับสารภาพแล้วก็ชายชั่วของเจ้าก็แค่ถูกเนรเทศ ส่วนเจ้าก็ต้องถูกทวงน้ำตามกฎ รับมา ที่หมันไส้ตัด
เดี๋ยว
ใจรับทันทีลำคาญ
ใจหายแวบ ใจหายแวบ
อย่าไปยอมรับสารภาพเลย
รับมา
ผมผิดคนเดียวผมยอมรับนางเอาผมไปถ่วงน้ำเถอะ
ต้องพูดกันมาก แม่นางสิวสิว ถ้าเจ้ายอมรับสารภาพแล้วก็ หมอเหลงก็แค่ถูกเนรเทศออกมาจากเมือง แต่ถ้าเจ้าไม่รับสารภาพเตรียมตัวตายนะ
ข้ายอมแล้วข้ายอมแล้วข้ารับสารภาพแล้ว
ยอมแล้วยอมแล้ว
เห็นไหม พอถึงคราวจวนตัวก็ยอมรับสารภาพเป็นไงท่านเป็นไง
แกนี่มันเลวจริงๆเลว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 
เลวเหลวเลวเลวเหลว หญิงชั่ว
หญิงชั่ว
ชายโฉด
ชายโฉด
น้ำใจแสนชั่ว
น้ำใจแสนชั่ว
หัวเดียวไม่พอ
หัวเดียวไม่พอ
โอ้ย พูดเองมั้งสิคะ
ก็จะพูดอยู่เนี่ย อย่ามาขัดฉัน
อย่านะ อย่านะสิวๆอย่ายอมรับสารภาพเธอไม่ใช่คนผิดฉันคนผิดเองข้าหลงรักนางเอาข้าไปถ่วงน้ำเถอะ
นี่เขาเป็นพระเอกแล้วไง
นะ
ไม่
เลว
ดู
เลวทั้งคู่
ใช่
จะทำอะไรก็รีบทำเลย
จะทำอะไรล่ะก็มาถึงเวลาแล้วที่คุณชายตู้ จะต้องนำนางเนี่ยทวงน้ำด้วยมือของท่านเอง
เฮ้ย
จริงๆ
อะไรอ่ะทำไมต้องเป็นข้าทำด้วยอ่ะคนอื่นมาเยอะแยะ
ท่านจะต้องทำท่านจะต้องทำท่านเป็นคนตัดสินต้องทำต้องฝืนใจแต่ว่าเอาอย่างนี้ก่อนที่จะตายนางสิวสิวฉันให้เวลาแกสั่งเสียได้
มีอะไรไหมรู้ว่าผิดแล้วก็ยังทำ
เศร้าเศร้า
ยังจะมีอะไรมาสั่งเสียอีกเหรอ
ร้องไห้
อุ๊ย
โอ้น่าสงสารมาก
จะร้องไห้แล้วจะร้องไห้แล้วแป๊บนะคะแป๊บนะคะ
ทำอะไร
กั้นน้ำตาไว้ค่ะไลฟ์สดก่อนค่ะ
มันดราม่าเฉพาะมันขายเสื้อผ้าเท่านั้น
อะไรอะ
กำลังอ้อนวอนคนให้ไลฟ์สดขายเสื้อผ้า
อะไรเข้า
ลีลาลีลาตอนเศร้า
นี่กูมาดูนางพญางูขาวแล้วอ่ะ
ท่านแม่ ข้า ขอให้ท่านแม่ ดูแลตัวเองและดูแลพี่เหยินเหยินแทนข้าด้วย พี่เหยินเหยิน
คานมาคานเข้ามาสิ
ชาตินี้
เข้ามาใกล้ๆสิ
บุญเรามีน้อย ข้ากับลูก
อุ้ย
ตามไปตามไปตามไปข้ากับลูกต้องไปก่อน
อุ้ย
ท่านพี่
บทบาท
ข้ารักท่าน จะเดินไปไหนนักหนาเนี่ย ตรงนี้ก็พอ ไปสักไกลเลย
ไปคุกเข่าลงไป
คือ ไม่อยากโดนเนื้อโดนตัว
ท่านพี่
สั่งเสียอะไรอีก
ข้ารักท่าน
ไม่ต้องมัน เจ็บ
มีอะไรจะพูดกับข้าไหมมีไหม มีอะไรจะพูดกับข้าไหม ยังเหนียวเหนียว พี่เหนียงเหนียง
อย่าไปอาฆาต
ข้าก็รักท่าน แต่ข้าไม่คิดว่าท่าน จะทำกับข้าได้แบบนี้ ใครทำข้าไม่ได้ไปแจมด้วยเลยท่านสนุกกันอยู่สองคนนะ
จะตายแล้วมีหน้ามาปากดีว่าคนนู้นคนนี้เขาทำตัวเองทำเองแท้ๆไปซะ
อะไรอ่ะ
โหดมาก
เอาอย่างนี้
ดูสิคะ
ในเมื่อมันจะตายแล้วท่านพี่ให้ความรักมันหน่อยหอมมันเป็นครั้งสุดท้าย
ทั้งที่พี่ไม่อยากจะทำนะเหนียงเหนียง
ข้าให้ท่านหอมมันเป็นครั้งสุดท้าย มันจะตายแล้วข้ายอม
สตรีที่ไหนที่ใจดีเหมือนเจ้าพี่คงไม่มีอีกแล้ว
ใจกว้างครั้งสุดท้ายก่อนมันจะตายให้หอมมันให้หอมมันหนึ่งที
ใช่เหนียงเหนียง ข้าจะไม่ทำหรอกนะ
นี่มึงกำลังจะได้ทีใช่ไหม ได้ที
พี่
จูบ
พี่น้องกลัวฟันอ่ะ
พอแล้ว หมดเวลา ได้เวลาแล้ว จับขึ้นหน้าผา
ทำไมเจ้าต้องทำกับข้าแบบนี้ เสียแรงที่ข้ารักเจ้า
ท่านพี่
ลากขึ้นไป
โกรธแค้นเรื่องโกรธโกรธ
ร้องทำไม
ตอนแรกว่า
ข้าไม่เคยให้เวลานิ่งเหนียงว่ากับเจ้า แต่เจ้ากลับทำกับแม่
ขึ้นมาขึ้นมา
วันทุกวันที่ฉันยังรักไม่ห่างหาย
แต่ฉันก็ไม่เคยคิด
ห่างเธอไกล นิดเดียวก็ไม่มีนะเธอ
แต่ท่านพี่ก็ทำกับฉันไปแล้ว
เดี๋ยวกูไปคืนตั๋วก่อน
คุณชายโต้ไม่ต้องไปนั่ง ลุกขึ้นมา
ทำไมอ่ะ
ทำตามกฎบ้านเมืองเจ้าจะต้องเป็นคนทวงน้ำให้นาง
ทำไมต้องเป็นข้าคนอื่นมีเยอะแยะท่านก็ทำก็ได้นี่
ไม่ได้ ท่านจะต้องเป็นคนทำเองเท่านั้นถึงแม้มันจะฝืนใจก็ตามแต่เดี๋ยวก่อนก่อนที่ท่านจะฆ่าไอ้สองคนนั้นสองคนนี้ มีบทอะไรที่ยังไม่ได้พูดบ้าง ข้าว่าต้องมี
รอจะสมน้ำหน้ามันอยู่ค่ะ
เอาสิเอาสิเอาเลย
ดูสิคะ มันเป็นบีบน้ำตาน่าสงสารอ่ะ
ขึ้นไป
จับขึ้นหน้าผา
ทำไมเจ้าต้องทำกับข้าแบบนี้ เสียแรงที่ข้ารักเจ้า
ท่านพี่
ลากขึ้นไป
โกรธแค้นเรื่องโกรธ
ร้องทำไม
ดฉัน
ตอนแรกว่าไอ้ตัวนั้นนะแต่ไอ้ตัวนี้หนักกว่าไอ้ตัวนั้น เห็นไหม
พี่
ความรักที่ฉันมีให้เธอ
พี่ไม่รักฉันเลยเหรอ
ทำไมเจ้าไม่รักษาความรักของข้าเอาไว้
เวลาที่เราอยู่บนเตียงด้วยกันฆ่ามัน
และนี่ ข้าไม่เคยให้เวลานิ่งเหนียงมากกับเจ้าแต่เจ้า กลับทำกับแม่
ไอ้ขึ้นมาขึ้นมา นี่คุณชายตู้กระโดดลงมาทำไม บ้าหรือเปล่า
ถ้าผ้าตกมายืนตรงนี้
เออ
ไปซะ
ให้สัญญาแล้วผลักมันไป
ไปซะ
ทำตามกฎ
หันหน้าไป
พี่ไม่มีเพลงอะไรจะร้องกับน้องหรอคะ นั่นในนกเขาครูจุ๊บ
จุกเนี่ย ไม่รักมึงแล้ว
ท่านพี่
ไปจากชีวิตกูซะ
ทำตามกฎ
ไป
จากกันไปครั้งนี้ไม่มีครั้งไหนที่ไม่รักเจ้า
อย่านะ
ทุกวันทุกวันเฝ้าเฝ้าเฝ้ารัก
มึงร้องเถอะกูไม่เคยว่าความรักมึงแล้ว
สิวสิว
และครั้งแรกที่เราเคยมีความสุขกันทุกวันทุกวัน
เฮ้ย
มึงแย่แล้ว
รักกัน
เฮ้ยไปเล่นบ้านมึงนู่น
ทำไมไม่เล่นข้างล่างแล้วนะ
สิว
ท่านพี่
ลงไปนะ
ชีวิตที่เหลือท่านไม่เคยรักกันเล
ท่านพี่เอาอย่างนี้
ย ข้าใจหัวใจจะไม่มีอะไร
ร้องขนาดนี้นะคะสุดท้ายให้โต้ตอบกับมัน
ทุกวันทุกวันที่ฉันยังรักไม่ห่างหาย
แต่ฉันก็ไม่เคยคิด นิดเดียวก็ไม่มีนะ
เดี๋ยวกูไปคืนตั๋วก่อน
นี่ไม่ได้มานั่งดูงิ้ว
ในเวลาที่ผ่านมา
โอ้ยโอ้โหยังไม่จบเอง
ไปเถอะ ในเวลาที่ผ่านไป
แต่ฉันให้สัญญา
เว้ย
ไปซะ
นี่ถ้ามึงผลักมันตั้งแต่ทีแรกนี่ตายไปนานแล้ว
ไป ไปจากชีวิตฉันซะไป
สิวสิว
อะไร
รอพี่ด้วยที่จะไปกับ
อะไร
เฮ้ย
เธอไป
เฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไรลงมา
ปล่อยสิวสิวโอ้ยมึงปล่อยกูเถอะ
มา เอาไป
สิวสิว
เฮ้ย
รอฉันด้วย
เลย
ฉันจะตายกับเธอ โอ้
เอาลึกมาก แพก
โอ้
เออ
อ้าว
เอามันไม่ได้ลึกเหรอ
เหวมันลึกนะเว้ย
ไอ้ที่เราไปค้างทีแรกไปค้างที่ต้นกัน เรียบร้อยไปแล้ว
ขอดูหน่อยสิ ถึงเวลาที่ผ่านมา
ต่อไปนี้ฉันจะอยู่กับเธอ
ฉันจะอยู่กับพี่ตลอดไป
กูกำลังมองมึงอยู่นะจ้า
ในที่สุดชายโฉดหญิงชั่วก็ตายไปได้สักที
สงสัย
สบายไหมล่ะ สบายไหมแล้วขามาขามาขามา
ดีมาก อย่าแรงมากขามันบวมอยู่
เอาเหรอ
เบาหวานมันเร่งเล่า
ดัดได้ไหม
ชาไปหมด
ข้างนี้ชา
ข้างนี้ชา
ข้างนู้น
กาแฟ
แจ๊แจ๊ บ้าบอ
แหมข้านี่ประทับใจจริงๆนะ
จ้า
ช่างปฏิบัติเอาใจข้าดีจริงๆแม่นางเหนียงเหนียง
อ้าวเหนียงเหนียงก็ต้องดูแลท่านอ๋องง้วนให้ดีสิ
เพราะอะไรล่ะ
อ่ะเพราะเราสองคนได้กันเลย
เดี๋ยวได้กันตอนไหนกูไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
เอ้า เมื่อกี้ไง
เมื่อกี้นี่ได้แล้วเหรอ
เมื่อกี้เนี่ย
ที่ข้ายืนหรือเจ้าเดินเฉียวมาเนี่ยนะ ได้แล้วเหรอ
ทำไมความรู้สึกไวจังไม่ใช่เมื่อกี้ที่ไปไง
เราแอบได้เสียกัน
ได้เสียกัน
ว่าแต่ว่าทำไมเราไม่นัดเจอกันที่เก่าเวลาเดิมล่ะทำไมมาอยู่ๆมาที่ที่วังเวงแบบนี้
ไหนวังเวง
นี่ไง
โรแมนติกจะตาย
เข้ามานึกว่าช่องส่องผี
บรรยากาศแบบนี้มันได้
เพราะอะไรอ่ะ
feel และอีกอย่างหนึ่งนะท่านเองกับสุขภาพก็ไม่ค่อยจะดีไปตรวจมาเป็นไงบ้างความดันเหลือเท่าไหร่แล้ว
เหลือ 80 เป็นความดันต่ำ
อู้ทำไมต่ำจัง แล้วเบาหวานล่ะ
เบาหวานเหลือ 250จาก260
จากเท่าไหร่ ลดมา10เอง
อันนั้นแหละก็ถือว่าดูแลตัวเองดี
กินยาเยอะๆนะ
อย่าเยอะสิเดี๋ยวไตอักเสบอีก
โอ้โหไม่รู้จะเป็นห่วงยังไงแล้วเนี่ย
หลายอย่าง
ที่พามาที่นี่เพราะสุขภาพท่านเป็นแบบนี้แหละถ้าเกิดว่าเรามีอะไรกันขึ้นมาแล้วท่านช็อกหัวใจวายเป็นอะไรไปมีโรงใส่เลยไง
โอ้โห ช่างเป็นห่วงเป็นใย
เป็นห่วง
แต่ว่าข้ากินเมื่อกี้ข้ากินมา3 ขวดแรงข้ายังเหลืออยู่เราไปต่อในโรงกันดีกว่าไหม
โอ้โห จะต่อเหรอ
จะข้าอยากมีลูกอีกคนนึงน้องทาราน่ารักอยากมีคนชื่อสายทานนะ
อีกคน ผู้หญิง
ผู้หญิงชื่อสายทาน
มีแรงเหรอกระโดดตบให้ดู5
มาดิ
ที
โดดตบอะไรยืนเฉยๆยังเวียนหัวเลย
ไม่เอาอะไว้วันหลังกันละกัน
ทำไมล่ะ
วันนี้ท่านกลับไปพักผ่อนก่อนแล้วก็กลับไปรอคำสั่งขั้นต่อไปของข้า
อ้าวแล้วเจ้าล่ะ
ข้าจะอยู่ที่นี่สักแป๊บหนึ่งพอดี
อยู่ทำไมมันน่ากลัว
คือแบบว่าหรือ
หรืออะไร
มีธุระ
อ๋อฮันนั้นข้าไปนะ ข้าไปก่อนนะ
เดี๋ยวเจอกันข้ามีธุระต่ออีกนิดนึง
ไวๆนะ
จ้า
ข้าจะทานรอ อุ้ยหน้ามืดอีกแล้ว
น่ารัก อ่ะเห็นไหมแค่เดินก็หน้ามืดละ โชคดี นัดนางเสี่ยวช่วยมามันอยู่ไหนแล้วเนี่ย ช้าจริงๆเลย แต่อย่างน้อยแผนก็สำเร็จ เลิก
แม่หญิงคะ นัดข้ามาตบรางวัลที่นี่ ทำไมต้องมารับที่สุสานล้างนี่ด้วยล่ะคะมันดูวังเวงน่ากลัว
ไม่น่ากลัวหรอกมาอยู่ที่เนี่ยความลับของเราจะได้ไม่รั่วไหลไง
<laughs> ความลับของเราที่ว่าให้ดิฉันไปวางยาพิษนางสิวๆกับหมอเหลงใช่ไหมคะ
อย่าเสียงดังสิ
ฉันไม่ได้เสียงดังนายหญิงและเสียงดัง
อย่าเสียงดัง นี่ไม่เคยได้ยินหรือไงหน้าต่างมีหูประตูมีตา
ฮะ
เออ
หน้าต่างมีหูประตูมีตา
ใช่
งั้นแปลว่าประตูก็เห็นเรือนร่างเวลาฉันอาบน้ำมาแล้วสิคะ
โอ้ย มันเป็นคำอุทยาน
อุทาน
เปรียบเปรยเฉยๆมาที่นี่แผลเราสำเร็จแล้วข้าก็จะมีของตบรางวัลให้กับเจ้า
ค่ะ
พอไหมเอาเด็กสองคนได้ไหม
ได้เด็กสองคนเอามานั่งข้าง ไม่ค่ะเลิกแล้วค่ะ
อยากได้อะไรอยากได้อะไร
สิ่งที่อยากได้ล่ะคะ
อะไรบ้าง
อยากได้ นายท่านมาเป็นเมียของข้า
เราเป็นผู้หญิงเหมือนกัน
ลืมตัวค่ะ
จะบ้าเหรออยากได้อะไรไหนบอกมาสิบอกความในใจให้ข้าได้ฟังสิ
ข้าก็อยากขึ้นเป็นคุณนายรอง <laughs> แทนนางสิวๆมันไงคะ
อ๋ออยากเป็นนายรอง
ใช่ค่ะ
อยากเป็นนายรองของผัวข้า
ใช่
ได้สิเดี๋ยวจัดให้
จริงเหรอคะ
และนอกจากเรื่องนั้นเนี่ยนะข้าจะมีรางวัลเป็นเพชรนินจินดาให้เจ้าอีก
อ๋อ มีเพชรนินจินดาให้ด้วย
ถูกต้อง
ฉันขออีกนิดได้ไหมคะ
อะไร
นอกจากเพชรนินจินดาขอเพชรบุรีด้วยค่ะ
โอ้ ตลกเดี๋ยวแถมเพชรบูรณ์ให้ด้วย
ว้ายจะได้กินมะขามหวานทั้งปี
เดี๋ยวจัดให้เต็มๆเลยอยากได้ไหม
อยากได้ค่ะ
ที่นี่นะเป็นความลับมันมีขุมทรัพย์อยู่ข้าเก็บเอาไว้ที่ไหนรู้ไหม
ที่ไหนคะ
ในโรงนี่
ในโรงนี้
มีเพชรนินจินดาข้ามากมาย จริง
จริงเหรอคะ
เข้าไปเอาสิ
ไม่เอา
เอา เอาไม่เอา
ไม่เอา
เอาไม่เอา
ไม่เอา
ไม่เอาก็ไม่ต้องเอา
เอาก็เอา
ข้าเก็บไว้ในนี้อย่าไปบอกใครก็นะข้าซ่อนไว้ตั้งแต่ตอนสาวๆอ่ะ เคยมีความรู้สึกอย่างนี้ไหมลงไปนอนบนกองเงินกองทองแล้วเอาทองมาลูบไล้ที่ตัวเองอ่ะนอนให้ฟินอ่ะเคยป่ะ
เอาทองมาลูบไล้ตัวเอง
เออ
แค่คิดก็อยากลงแล้วว่ะ
ลงเลยลงเลยเดี๋ยวข้าช่วย
ลงไปในนี้เลยนะคะ
เออ แล้วก็นอนเอาทองลูบตัว
เอาทองลูบตัว
เร็วๆ
ได้ค่ะ
เดี๋ยว ลงไปยังอ่ะ
งั้นลือก็ปล่อยว่าไปสิ
ทำยังไงดีอ่ะ
ทำยังไงก็แล้วแต่แม่นางเหนียงเหนียงบอกมาเลยข้าจัดการเอง
แล้วแต่ข้าเหรอไอ้อย่างนี้ขอโทษด้วยนะขอเป็นคำสั่งง่ายๆกันละกัน <coughs> ฆ่ามัน
ไปไง
จัดไป
เรือน้อยลอยวน
ไปช่วยเร็ว
จัดการมาฮั่น ลากมาลากมากดไว้กดไว้
เดี๋ยวเตา